สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะน้องต่ายมาขวดมันพี่น้องแล้วก็เห็น หอยสองหน่วยเนาะก็ได้สิเข้าไปดะหอยเบิ่งอยู่ป่าว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ ก่อนไปรับส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อไปไปเบิ่งกันได้เนาะ นี่เนาะพี่น้องเข้ามาทางไหน โอ้ต้นไม้ อืม แถวนี้ก็สิเป็น มันเนาะ อันนี้เป็นต้นไม้อันนี้มันดกนะ น้องต่ายไต่ไม้ มาหาหอย นี่เนาะวิวบรรยากาศแบบ งามขนาด อืม ใบไม้ก็สิบ่มีปานใดเพราะว่าส่วนนี้มันเป็นฤดูใบไม้ร่นเนาะเห็นบ่ใบไม้กำลังร่น นี่ก็สิเป็นต้นมันเนาะ ถ้านี่มันบ่ทันตัดอะ โอ้ นี่พี่น้องอันนี้เป็น มันโอ้ อืม อันนี้ก็บ่ฮู้ว่ากกอีหยังน้องต่ายก็บ่ฮู้คือกันเนาะแต่ว่าเห็นมันงามก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่อันนี้ผักอันนี้เขากินเป็นนะนี่ นี่ ผักอันนี้เขาเอิ้นว่าผักนมยานเนาะ <laughs> บ้านน้องต่ายเอิ้นผักนมยาน เลาะไปเลาะมานะพี่น้องน้องต่ายกะเห็นหอยเลยเนาะ นี่หอยที่มาตามละมื้อนี้ นี่พี่น้อง เขาจะเอิ่นว่าหอย แต่ว่าหน่วยมันอยากน้อยๆเนาะ นี่ พี่น้องเห็นบ่หอยเดือ ที่ว่าหอยหอมนั่นเองเนาะ หาเบิ่งหาแบบหาอยู่กกเปื่อยเนาะ หาก็หาอยู่กกเปื่อยต้นเปื่อยมันจังมีหอยนี่พี่น้อง เดี๋ยวน้องต่ายสิแกะให้เบิ่งเนาะนี่ แกะใหม่ โอ้นี่เอาโอ้โอ้เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่มันจับอยู่ต้นไม้เนาะนี่นี่แหละหอยที่ ตายมาละมันนี่เดี๋ยวสิเบิ่งทั้งผืนมันดี เนาะเดี๋ยวน้องตายสิเอาไม้แหย่เบิ่งในโกน นี่เนาะหูมัน นี่เนาะ แหย่ขึ้นไปเนาะถามว่ามีหอยมันก็จะตกมาเนาะ เนี่ยวิธีมาหาเบิ่งแถวนี้ แต่ว่าต้นนี้มัน เดี๋ยวน้องตายสิแกะเบิ่งเนาะ ถ้ามันมีมันก็สิเห็นเป็นหน่วย เดี๋ยวสิมาเบิ่งเบิ่งนี่ อืม แกะเบิ่ง นี่หู นี่บ่ฮู้ว่าหูอีหยังเนาะ แต่ว่า น่าจะบ่มีกกนี่พี่น้องเอ้ย ตามน้องตายเบิ่งเนาะ เนาะพี่น้องตัวน้องตายแย่ ตกลงมาแล้วเนาะนี่ก็คือ สิ่งที่ตามหาเนาะ หน่วยบักใหญ่ นี่พี่น้องนี่ นี่เนาะพันออกบางอย่างมันเอาออกก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวน้องตาจะเอามาเกี่ยวเนาะไหลมาได้ด้วยหนึ่งนี่พี่น้อง นี่ นี่ เดี๋ยวสิแย่เบิ่งอีกว่ามันมีอยู่บ่เนาะนี่ไหลมาสองหน่วย ถ้ามันมีมันต้องมีได้นะหอย เดี๋ยวน้องตาสิแย่กันไปเนาะ มันสิหักมายาวๆก่อนพี่น้องเอ้ย เป่าไม้ก็เห็นหลายต้นเนาะ นี่หอยมันมักอยู่ในต้นนี้เนาะพี่น้อง ต้นเปื่อยนั่นเองเนาะ นี่ เห็นบ่ อยู่ในต้นเปื่อยเนาะ ต้นเปื่อยหลายต้นอยู่เดี๋ยวลองตายสิเลาะเข้าไปแต่ว่า มันก็สิยากแน่เพราะมันมีลำมัดเนาะ มันต้น หมุนป่าเลยนี่ นี่เสียงนกฮ้อง นะเสียงนกได้นี่พี่น้อง นี่เนาะอันนี้เป็นเสียงนก บ่ฮู้ว่านกหยัง น่าจะเป็นนกกด พวกนั้นได้แต่สองหน่วยเนาะ มีโกนตัวนี้โอ้เนี่ยไปก็เห็นเนาะ เนี่ยไปเห็นแต่หน่วยมันพี่น้อง นี่ นี่เนาะ นี่เดี๋ยวน้องตายสิเอาได้นี่ นี่เนี่ยเข้าไปเห็นหน่วยหอย มันจะอยู่ในโกนแบบนี้นี่ นี่หอยเนาะ เบิ่งสิเบิ่ง โอ้เจียงนกเอียงนี่ มีเบิ่งในโกนตัวนี้ เนาะพี่น้อง ไหลห้อยมาเลยนี่ ไหลประมาณนี้แล้วเนาะเดี๋ยวลองตายสิออกก่อนไป ออกไปหาจี จีกินเนาะบอลดังไผ่ก็มี เห็น ห้อยสี่หาต้น มาทับอิฐเห็นอยู่ต้นนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นห้อยเบาเนาะ โอ้บูเปล่าว่าทราบอยู่หอดพี่น้องเลย โอ้ธรรมศาสตร์งามขนาดพี่น้องเลย นี่เนาะ ไปมาแล้วก็มาจีจีหอย นี่พี่น้อง โอ้หอมเป็นหอม โอ้ยแม่แล้วก็ดังสู้กันมา นี่ก็คือทางเมื่อแต่ให้เนาะ เดี๋ยวน้องต่ายสิรีวิวให้เบิ่งว่า ทางเป็นจั่งใดเนาะว่าทางสิแบบ ไคไคกว่าทางอยู่บ้านอยู่เพราะว่ามันบ่มีขี้ฝุ่นนะ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่ นี่ก็คือหนทางเนาะ หรือว่าถนนบ้านเรานะคะ ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วเด้อตอนนี้ เลขหนึ่งสองตัวรอเรือรอเด็ก จอจานงองัวสระอิงองู ก้าวขึ้นรถไฟใจสาวสำน้อยคอยน้ำห้อย อันนี้มันบ้านคำบอนเด้อพี่น้องโอ้บ้านหัวผู้เนาะ ตอนนี้น้องต่ายก็สิลงเมื่อทางบ้านคำบอนบ้านคำบอนแล้วก็บ้านน้ำแทงน้ำแทงแล้วก็แกงโคนแกงโคนแล้วก็ สะโอเนาะสะโอแล้วก็คันไปทางนั้นก็เป็นบ้านน้าตาลคันเมื่อทางหนึ่งก็เป็นบ้านทางแห้งบ้านของน้องต่ายเนาะพี่น้อง ไผอยู่บ้านบ้านนี่ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ ไผรู้จักเม่นบอกหน่อยเด้อ ถนนสายนี้ที่ฉันเดินเข้ามา ไม่เคยรู้ปลายทางมันคือที่ใด จบที่ตรงไหนความรักฉันคงไม่ต่างอะไร เอา อันนี้คือทางลงคอยบ้านคำบอนนะพี่น้อง นี่เดี๋ยว น้องตายสิ เอาอีดามาแควเฮ็ดมันอีดาวนี่ <laughs> คือจะมานอนไหน ฮะ นี่เนาะอันนี้เป็นคอยบ้านคำบอนนะพี่น้อง นี่ความว่ามันขอยเนาะเนี่ยไปก็เห็นแต่หลังคาเนาะห่วยห่วย มาขี่ไว้ทำไมผู้สาว เนาะ บ้านคำบอนได้นี่ทางขึ้นให้ได้นี่
เฮ้ยแม่นี่เราสิบ่ลบบ่
เดี๋ยวบอก
นี่แหละ
โอ้เนาะนี่หมู่บ้านเขาจะพี่น้อง เอ๊เห็นแต่หลังคาเนาะ นี่ โอ้ อันนี้คือหมู่บ้านบ้านคำบอนเด้อ ไปอีกก็แม่นบ้านน้ำแทงเนาะ ลงขอยได้นี่ โอ้มีแบะอีก ปล่อยเลย ปล่อยเลย นี่เนาะ โอ้ เนาะ มันสิจอดน้ำไอ้จอดจ้ะ แล้วสิแม่ไอ้รถจ้ะ
จะได้มาถ่ายกูจะได้อีกเลย
จะไป โอ้ยถ่ายคนรอนี่แหละ
โอ้ยหมอนี่
ยังจะไปนอนให้บ่เนี่ยจอย
เอาไก่ขึ้นไปไว้เออ
บ่มีไผนอนบ้านบ่ซะ
มีแต่พี่นางตัวนี้นอน
ไป โอ้จะนอนให้ผู้เดียว
เออมันก็ออกนะนี่
อันนี้คือ หนุ่มโสดเนาะพี่น้อง
หมอ
หนุ่มหน้านอนหนาวนอนให้ผู้เดียว ไปเมืองกันเด้อ
มากูได้สิลง
มา อันนี้เป็นบ้าน น้ำแทงเนาะพี่น้อง บ้านบ่าวหนุลูกดาวไต่เนาะเป็นอ้ายของน้องตายเนาะ นี่ ไหนก็จะ นี่เนาะโอ้งัวพี่น้อง ป้องัวโคตรได้เลย บ้านบ่าวหนุนี่คือบ่ได้ไหวแต่ว่า โอ้ นี่เนาะงัว อ่า อันนั้นก็คือผู้บ่าวน้อยเตะบานเตะต่อเนาะอ่าโคตรง่ายเลยพี่น้อง เอา งัวบ้านน้ำแทงอยู่บ้านน้ำแทงนี่ งัวแบบว่าเขาจะปล่อยเนาะพี่น้องมันก็มาร่วมไปอยู่บอนเดียวกันโคตรง่ายเลยอันนี้คือขี้ฝุ่นเด้อบ่แม่นน้ำกอกเลย เนาะโอ้นกเดียนแถวนกเดียนแถว นี่ก็คือนกเนาะ นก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 เดียนแถวนกเดียนแถว นี่เนาะ นกนกแอ่นเนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องต่ายมาหอดเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องต่ายสิเฮ็ดกินก่อนเด้อ ก็ขอบใจขอบคุณที่สนับสนุนครับส้มคลิปของน้องต่ายจนจบเนาะ ไปกลมั่นพี่น้องไปกลมั่นแล้วก็ไปหาหอยเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อบ๊ายบาย